สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่างตุ้ยพาทุกคนมาเบิ่งต้นผักหวานกับต้นน้อยนานะคะ ที่ช่างตุ้ยปลูกไว้บนคูคันนา แต่ก่อนตรงนี้จะปลูกมันสำปะหลังเหมือนกับแปลงข้างๆนะคะ นี่เหมือนกับแปลงข้างๆ แต่ว่าช่างตุ้ยเปลี่ยนมาปลูก พืช ยืนต้น เพราะเป็นน้อยนานะคะ ปลูก ข้างๆคูคันนา นี่ น้อยนาก็ปลูกได้หลายปีแล้วนะคะ ฝั่งนี้ประมาณ5 ปี ส่วนฝั่งนี้ได้3 ปี ช่างตุ้ยจะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่างตุ้ยเป็นคนชอบปลูกนะ แต่ว่าการดูแลช่างตุ้ยก็จะบ่ค่อยได้ดูแล เพราะว่าช่างตุ้ยก็ ยุ่งกับงานตัดผ้านะคะ นี่แหละสาเหตุที่เลือกปลูกไม้ยืนต้น แต่ก่อนช่างตุ้ยจะปลูกมะเขือ แต่ว่ามะเขือมันก็ดีอยู่ แต่ว่า มันต้องได้มาดูแลเรื่องหญ้าตลอดนะคะ เรื่องหญ้าเรื่องน้ำ แต่ถ้าเราปลูกไม้ยืนต้น มันจะบ่ได้ดูแลเรื่องน้ำนะคะ หญ้ากะปล่อยเป็นธรรมชาติไป นานๆเราจะมาตัดนะคะ มันจะมีผักหวานนำค่ะ ผักหวานที่เรา ปลูก พอได้เก็บไปห้อยรถพุ่มพวงอยู่นะคะ เพราะว่าช่างตุ้ย พ่อบ้านเพิ่นขายรถพุ่มพวงนำนะคะ เราก็ปลูกไว้พอได้เก็บไปห้อยรถพุ่มพวง นี่เป็นต้นน้อยนาฝั่งนี้ได้3 ปีนะคะ นี่3 ปี ผักหวานเขาก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ช่างตุ้ยจะปลูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่างตุ้ยชอบปลูก อันนี้เขาเอามาปลูกใหม่นะคะ นี่เอามาปลูกใหม่ยังบ่ทันได้ถึงอาทิตย์นะคะ นี่ช่างตุ้ยจะปลูกแบบนี้นะคะ จะตัดก้นถุง ตัดก้นถุงแล้วก็ปลูกประมาณนี้นะคะ แบบบ่ปลูกลึกนะคะ เนี่ย ยังบ่ทันได้มาทำความสะอาด ยังบ่ทันได้มาตัดหญ้านะคะ จะปลูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่างตุ้ยชอบปลูก จะปลูกไปเยอะๆ ปลูกเยอะๆ ปลูกหลายๆ นี่พี่เลี้ยง ถ้าพี่เลี้ยงเขาเริ่ม เสื่อมแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าต้นผักหวานเขาโตแล้ว นี่ต้นผักหวาน โอ้ย แตกยอดดีคักพี่น้อง นี่แตกยอดดีขนาดเลย มื้อนี้ช่างตุ้ยพามาชมต้นผักหวานนะคะ คลิปแรกที่ช่างตุ้ยลงในช่องนี้นะ จะเป็นคลิปยอดผักหวานสวยๆนะ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะอยากเห็นต้นผักหวานที่ช่างตุ้ยปลูกไว้นะคะ นี่อุ้ยแตกยอดดีคักพี่น้อง นี่จะประมาณถ้ายอดประมาณนี้ประมาณ2 มื้อนะคะ2 มื้อช่างตุ้ยจะมาเก็บ ช่างตุ้ยจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่างตุ้ยชอบปลูก ถ้าเขาติดแล้วเดิน รากเขาเดินแล้วจะดูแลบ่ยาก ช่างตุ้ยก็เลยหันมาปลูกผักหวานนะคะ ปลูกบนคูคันนา โน่นฝั่งนู้นก็จะมีกล้วย กล้วยก็พอได้ใช้ตองนะคะ เพราะว่าเฮาขายของเนาะ ขายกับข้าวก็พอได้เอาใบตองไปเฮ็ดหมกนะคะ บ่ทันได้ทำความสะอาด นี่ อันนี้ก็ปลูกอีกนะคะ นี่ อันนี้คือต้นผักหวานที่ช่างตุ้ยปลูกใหม่ นี่ ต้นนี้เฮาก็เก็บไปแล้ว ต้นใหญ่อยู่นะคะ ที่ปลูกบ่พร้อมกันนะก็คือช่างตุ้ยเอามาทดลองปลูกนะคะ แรกๆ ช่างตุ้ยเอามาทดลองปลูก ก็บ่รู้ว่าเขาจะรอดหรือบ่รอดนะคะ เพราะว่าเฮาปลูกบนคูคันนา เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดนานะคะ เวลาเฮาทำนา ฮอดฤดูทำนา เฮาจะสูบน้ำมาขังตรงนี้ ช่างตุ้ยก็บ่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือบ่รอด แต่ว่าทดลองหลายปีแล้ว ประมาณ 4 ปี 5 ปี เขารอดนะคะ นี่ สูงท่วมหัวช่างตุ้ยแล้ว เขารอด ช่างตุ้ยก็เลยตัดสินใจจะเอามาปลูกอีกนะคะ เนี่ย พี่เลี้ยงเขาก็จะเปิดสภาพ เขาก็จะล้มไปของเขาเองนะคะ ที่ปลูกสองข้างนี่คือ เขาจะเลี้ยงกันเองนะคะ ถ้าพี่เลี้ยงเขาล้มไปแล้ว เขาจะเลี้ยงกันเอง ช่างตุ้ยจะปลูกข้างต้นแคนะคะ นี่สูงท่วมหัวแล้วค่ะ มื้อนี้ช่างตุ้ยมาเก็บกล้วยนะคะ มาตัดกล้วย แต่ว่าพาชมผักหวาน นี่ก็ต้นผักหวาน นี่ โอ้ย แตกยอดดีคัก แต่ช่างตุ้ยจะพาชมเรื่อยๆ นะคะ ยังบ่ทันได้มาตัดหญ้านะคะ เพราะบ้านเพิ่นบ่ทันได้ว่าง นี่ก็ต้นผักหวาน ต้นน้อยนานี่ก็สูงท่วมหัว ได้เก็บผลผลิตหลายปีแล้วนะคะ ต้นน้อยนา ได้เก็บผลผลิตหลายปีแล้ว เดี๋ยวช่างตุ้ยจะให้เบิ่งต้นเล็กๆ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ผสม เพราะว่าต้นใหญ่เขาได้ผลแล้ว มีน้ำขังอยู่ในไร่นา ต้นผักหวานเขาก็บ่เป็นหยังนะคะ ตอนแรกช่างตุ้ยกลัวรากเขาเน่าเนาะ เพราะว่ามีน้ำมาขัง มีน้ำมาขังนะ เวลาเขาทำนาจะมีน้ำมาขังในไร่นา ช่างตุ้ยว่าสงสัยว่ากลัวรากเขาจะเน่า แต่ว่าไม่เน่าจ้ะทุกคน ช่างตุ้ยก็เลยสนใจอยากจะปลูกต่อ นี่ โอ้ย แตกดีคักพี่น้อง แตกยอดดีคัก โอ้ย สะออนคักพี่น้อง นี่ เดี๋ยวประมาณ 2 มื้อนะคะ 2 มื้อช่างตุ้ยจะมาเก็บ อีก2มื้อช่างตุ้ยจะมาเก็บนี่ช่างตุ้ยจะปลูกข้างๆต้นแค โอ้ยแตกดีค่ะทุกคน สุดยอดเลย ช่างตุ้ยปลูกผสมผสานนะคะ ถ้าเป็นยอดแบบนี้ถ้าเขียวๆอวบๆแบบนี้ ช่างตุ้ยจะปล่อยให้เขาเป็นกิ่งต่อไปนะคะช่างตุ้ยจะบ่เด็ดนะคะให้กิ่งเขาแก่กว่านี้ช่างตุ้ยจึงจะเด็ดนี่กิ่งนี่ยอดเนี่ย นี่ยอดเนี่ยสวยๆอวบๆ แตกยอดดีค่ะขนาด จะมีต้นน้อยนาน้อยนาก็เริ่มดอกแล้วนะคะ ดอกดกมากน้อยนาก็ดอกดกคัก จะมีทั้งน้อยนาหนังแล้วก็ น้อยนาฝ้าย จะปลูกผสมผสานกันนะคะ ฝั่งนี้จะ ปลูกคือกันแต่ว่าฝั่งนี้ ต้นผักหวานฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ถึงปีนะคะฝั่งนี้ นี่ช่างตุ้ยจะปลูกข้างๆต้นแค ช่างตุ้ยหันมาปลูกผักหวานแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างตุ้ยจะลงอีกประมาณ เกือบไร่นะจะปลูกผสมผสานกับน้อยนา นี่เป็นต้นผักหวาน ฝั่งทางนี้ยังไม่ถึงปี ใครชอบในการปลูก ผักผสมผสาน ชอบปลูกเนาะค่ะชอบปลูก ก็ติดตามรับชมช่างตุ้ยไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวช่างตุ้ยจะ ปลูกอีกประมาณ เกือบ1ไร่นะคะเกือบ1ไร่นะ แต่ว่ารอฝนมาก่อน ส่วนต้นนี้ ใช้พี่เลี้ยง เป็นน้อยนานี่ใส่พี่เลี้ยงเป็นน้อยนาแต่ว่าที่จริงเขาสูงกว่านี้แล้วนะแต่ว่าเขาโดนเครื่องตัดหญ้า โดนเครื่องตัดหญ้าพ่อบ้านเพิ่นมาตัดหญ้าเนาะ <laughs> เพิ่นมาตัดหญ้าแล้วเพิ่นตัดต้นผักหวานสร้างตุ้ยไปนำ นี่ต้นนี้เขาใส่ น้อยนาเป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวช่างที่จะปลูกอีกที่หนึ่ง จะเอาพี่เลี้ยงเป็นน้อยนาแล้วก็ ผสมผสานกับต้นแคนะคะ ส่วนต้นนี้พี่เลี้ยงเขา ตุยแล้วเนี่ยพี่เลี้ยงเขา เริ่มเสื่อมโทรม ใบเขาก็จะ ร่วงโรยแห้งแบบนี้เดี๋ยวรอให้เขาล่มลงมาเองนะคะเนี่ยเขาจะเริ่ม หมดสภาพนะคะแต่ว่าต้นผักหวานเขายังโอเค เพราะว่าต้นผักหวานเขาใหญ่แล้วนะคะเนี่ยต้นนี้คือต้นผักหวานเขาใหญ่แล้ว ต้นผักหวานเขารอดแล้วนะคะพี่เลี้ยงเขาบ่รอดก็บ่เป็นหยังนะคะ เนี่ยถ้ายอด ใหญ่ๆเขียวๆแบบนี้เขาจะ เหลือไว้ให้เขาเป็นกิ่งเขาจะบ่ตัดนะคะเขาจะบ่เด็ดนะ ให้เขา ใหญ่กว่านี้ จงไว้ถ้าให้เป็น กิ่งต่อไปนะคะ นี่เขาก็เริ่มปลูกอีกทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ช่างตุ้ยปลูกตามเวลาที่ช่างตุ้ยมีนะคะ บางครั้งก็อาจจะมานาตอนเช้าๆนะจ๊ะ ช่างตุ้ยชอบปลูก รักในการปลูกชอบในการปลูก แล้วก็ปลูกในสิ่งที่มัน ที่ดูแลบ่ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเขาติดแล้ว มันจะดูแลบ่ยากเรื่องน้ำนะคะ นี่ช่างตุ้ยจะปลูกประมาณนี้นะคะ ตัดก้นถุงออกนะคะ นี่ก้นถุงที่เขาตัดออกนะคะ นี่ก้นถุงที่เขาตัดออกแบบนี้เลย แล้วเขาก็เอาลงหลุมประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็ใส่น้อยนาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ นี่ต้นนี้ใส่น้อยนาเป็นพี่เลี้ยง ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ มื้อนี้จะมาตัดกล้วยนะคะ แต่ว่าพาชมสวนนะคะทุกคน นี่กล้วยของเฮา นี่งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวช่างตุ้ยจะเอาเครือนี่ละไป แล้วก็อีกเครือนึงอยู่ตรงนู้น เขาปลูกไว้ผสมผสานพอได้ ใส่ได้ซอยใบตองนะคะ ส่วนกล้วยเขาก็พอได้ไปห้อยรถพุ่มพวง อย่างที่ช่างตุ้ยว่าแหละ เพราะว่าครอบครัวช่างตุ้ยก็ขายรถพุ่มพวงนะคะ ขายรถพุ่มพวง ขายอาหาร รถเล่ตามหมู่บ้าน เนี่ย เดี๋ยวช่างตุ้ยจะเอาไปบ่มนะคะ เอาไปบ่ม แล้วก็เอาห้อยรถพุ่มพวง นี่ ส่วนสองเครือนี่ ยังบ่ทันได้แก่นะคะ นู่นอีกหนึ่งเครือ นี่ก็เป็นต้นที่เขาปลูกใหม่คือกันนะคะ นี่เขาจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ก็รอชมรอติดตามนะคะว่าเขาจะ ติด รากประมาณ ใดนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะปลูกยังบ่ทันได้ถึงอาทิตย์นะคะ ถ้าเขาติดรากแล้วเขาจะเอา ถุงออกนะคะ เขาจะเอาถุงออก น่าจะประมาณเป็นเดือนนะคะ น่าจะเป็นเดือนเนาะ รากเขาถึงจะเดินแบบว่า หาเลี้ยงต้นเขาได้เนาะ ประมาณนั้น นี่ จะปลูกประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ช่างตุ้ยหยอดต้นแค ตรงกลางช่างตุ้ยจะหยอดต้นแคไปแล้ว หยอดต้นแคไว้เป็นพี่เลี้ยงนะคะ นู่น ฝั่งนู้นก็โตแล้ว ฝั่งนู้น มีหลายรุ่นนะคะ มีหลายรุ่น ส่วนต้นนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงปีนะคะ นี่ต้นนี้ยังบ่ทันได้ถึงปี งามอยู่นะคะ ส่วนต้นนี้สูงท่วมหัวเลย อุ้ยกำลังแตกยอดค่ะทุกคน ช่างตุ้ยมาเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ เก็บไปหลายรอบแล้ว มื้อนี้จะออกมาเอากล้วยนะคะ ยังบ่ทันได้ถึงเวลาเก็บผักหวานนะ วันนี้พาชมนะคะ วันนี้พาชม นี่ช่างตุ้ยจะปลูกประมาณนี้นะคะ รอติดตามชมนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน นี่รอชมผลงานต่อไปนะคะ